อ่ะโอเค ก็สวัสดีผู้ชมทุกคนท่านกันด้วยนะครับผมก็ในวันนี้นะฮะเราก็มาอยู่กับเกม Stardew Valley นะครับผมใน part ที่เออเท่าไหร่แล้วนะ part ที่สามนะครับผมซึ่ง part นี้นะครับ เราจะมาทำอะไรนั่นน่ะสิเราจะมาทำอะไรแต่ก่อนอื่นสักครู่เดี๋ยวผมขอย้ายนี้ก่อนนะครับไว้ประมาณตรงนี้โอเค ตอนนี้นะครับเวลา เอ่อเจ็ดโมงนะครับแต่วันนี้วันที่สิบสองนะครับ วันศุกร์นะครับซึ่งพรุ่งนี้นะครับเป็นเทศกาล วันอีสเตอร์นะฮะไข่อีสเตอร์นั่นเองนะครับมาขอดูวัน ขอดูดวงวันนี้หน่อยละกันนะฮะ ดวงวันนี้ดีว่ะ เรามาตกปลากันดีกว่าไหมเฮ้ยเดี๋ยวก่อนอื่นที่เราจะตกปลาเนี่ยนี่นะครับเราก็จะได้เอ้ยเราก็ฟาร์มปลาไว้ประมาณนี้นะครับเอาให้ถึงเวล อ่า ทักษะ ทักษะอันเนี้ยให้เวลห้านะครับทักษะเบ็ดเนี่ย เราจะได้แบบว่าขายแบบได้เยอะๆนะครับขายแบบตังค์ได้เยอะๆนะ โอเคก่อนอื่นเนี่ยมาลดน้ำแปลงผักนะครับผม ลดไปเลยนะทุกคนก็ กดไลค์กด subscribe ด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจทำคลิปต่อๆไปนะครับ ซึ่งบอกเลยนะครับผมติดเกมนี้มากๆนะฮะเพราะว่ามันค่อนข้างที่จะเพลินนะเออ โอเคลดไปฮะแล้วก็ผมคิดว่า เราควรทำบ่อนะครับแต่ น่าจะอีกหลายๆ อี พี เลยนะครับเพราะว่า อี พี นี้นะครับผมเนี่ยอยากจะให้ทักษะเบ็ดตกปลาของเรานะครับมันเวลห้านะครับเราเอาไปขาย นะครับผมแล้วเราก็จะไปซื้อเพียเอ้ยไปอัปเกรด พี เอ็ก นะครับ เพื่อที่จะขุดหิน ตรงทาง quest นะครับผมเราจะได้แบบว่าสามารถ เอาของเนี่ยไปบริจาคได้ ไม่ใช่เอาไปแบบยังไงเขาเรียกไงไป ฟื้นฟูนะครับซึ่งไอหินแบบเนี้ยผมขุดไม่ได้นะครับมันต้องเป็นทักษะขั้นที่สอง นะครับผมโอเคงั้นก็เป้าหมายของคลิปนี้คือเราจะเอาแพ็คขั้นที่สองเนาะ เฮ้ยทุกคนกระหล่ำโตแล้วนะครับ อ้าวยังนี่ว่า เห็นมันแบบดุกดิกดุกดิกนึกว่าโตแล้วอันนี้ก็คือโตแล้วนะครับแต่ว่าเก็บไม่ได้นะครับ น่าจะฤดูไม่ตรงนะฮะโอเค เฮ้ย แมวอยากกินน้ำอ่าน้ำทำไมน้ำมันสีน้ำเงินวะเนี่ย ใส่อะไรเข้าไปเนี่ยเอ้ยอย่ามากินผักนะเว้ย นี่รถรถรถแมวรถแมวต้นแมวฮะทุกคนใครอยากเอาไปปลูกมั่ง เออเฮ้ย ไป รถครับรถ นี่เออเดี๋ยวเราจะไปจีบเธอ เธออีกแก ผมฮาร์รี่นะครับหรือว่าเฮอร์รี่เฮ้ยทุกคน ต้นถั่วของเราโตแล้วนะครับผม ถอยหน่อยต้องแมว รู้สึกว่าต้นขวเอ้ยต้นขวเลยละต้นถั่วเนี่ย น่าจะคุ้มนะครับ อันนี้เอ่อถึงจะบวกน้อยแต่ไม่รู้ว่าคุ้มหรือเปล่าแต่ว่าลองดูพรุ่งนี้ละกันนะครับ โอเคนะ มีกี่ต้นวะหนึ่งสอง เดี๋ยวนะ มันมีห้าต้นป่ะหรือสี่วะ ทำไมมันรู้สึกเหมือนมีแบบว่ามีห้าเลยวะ เออก็น่าจะมีประมาณนี้แหละเนาะโอเค มาเอาไปขายเลยเอ้ยมีจดหมายเข้านะครับ เอาไปใส่นะครับผม จดหมายนะครับผมพรุ่งนี้ก็คือมีกิจกรรม Egg Festival นะครับก็คือ กิจกรรมงาน เทศกาลไข่นะครับที่เมืองนะครับนี่เมืองนี้ นะครับผมแล้วก็ คุณสามารถนะครับมาเวลา เก้าโมงนะครับจนสิ้นสุดงานถึง สอง พี เอ็ม เออทุกคนวันไข่ถ้าผมจำไม่ผิดมันมีสตรอเบอรี่ด้วย ผมว่าจะเอาปลาไปขายแล้วกันเนาะวันนี้นะครับโอเคแล้วก็บอกว่าเออ ก็ไม่น่าจะมีอะไรแล้วนะครับผมโอเค เราจะไปเอาหมวกฟางกันนะ ก็เดินผมขอเอาปลาก่อนนะครับ ผมว่าเราต้องไปแบบ อ่าสักสองรอบนะครับ ว่าตอนนี้ปลาเราล้นมากนะครับ ดูซิว่าเราจะขายได้เท่าไหร่ทักษะตอนนี้ผมเวลสี่นะ หรือว่าเราจะเอาไปขายพรุ่งนี้ดีกว่า ไม่ได้ดิถ้าเกิดว่าเราวับไปมันก็ ไม่เออผมว่าเราเอาปลาไปขายก่อนละกันนะเฮ้ยเฮอรี่ เดี๋ยวเราจะให้อะไรดีทุกคนให้นี้ละกัน เอาไหม เอาไม่ได้แล้วเหรอ น่าจะ สิ้นสุดอาทิตย์นี้แล้วนะฮะ นี่นะครับคุณลุงรีวิทกับ ฮาเล่นะครับผม เฮอรี่แล้วกัน ชื่อนี่มันก็เรียกยากเหลือเกินนี่ไงพูดถึงรีวิทก็มาพอดี โอเคเนี่ยเดี๋ยวเราเอาปลาฟาร์มปลาไปฟาร์มเลยปลาไปขายก่อนแล้วกันนะ สวัสดีครับเอ้ย เสียงทะเลดังดัง เอามาของมาขายครับผมตอนนี้เรามีสองร้อยนะ อันนี้สามสิบว่ะร้อยห้าสิบ หกสิบสองร้อยหกสิบหกสิบสามร้อยยี่สิบเจ็ด ร้อยห้าร้อยห้าสิบก็มีพันสี่ เลย สวัสดีฮะ เออเดี๋ยวเราลองแวะไปดูตรง อ่าไอที่ปะการังของเราดีกว่านะว่า จะมีปะการังเพิ่มไหมเนี่ย ผมรู้สึกว่าเกมดังนะ เดี๋ยวก่อนนะทุกคน เดี๋ยวเดี๋ยวผมว่ามันไม่เกี่ยวแหละ มันน่าจะเป็นเสียงพวก นี้นะฮะ โอเค นี่เราได้ปะการังมานะครับหนึ่งอัน มีอีกไหมอ่ะ มีแค่นี้หรอ ใจร้ายไปไหม เออ วันนี้ดวงดีด้วยนะครับ น่าจะตกปลาได้ดีขึ้นนะ โอเค เดี๋ยวเรากลับไปเอาอีกเซตหนึ่งแล้วกันนะครับ แล้วก็ เอามาขายเนาะ อืม เอาเวลห้าไว้ก่อน เดี๋ยวเราจะขายได้เมื่อไหร่ก็ได้อะเนาะ โอเค ไปเอาปลามาก่อนครับ มาเอาของมาขายแล้วครับพี่ คุณวิลลี่นะครับ แปดสิบ หกสิบเจ็ด ห้าสิบ เจ็ดสิบสี่ อุ้ย เจ็ดร้อย ตัวละร้อยเลยนะครับไอ้ตัวนี้ เจ็ดร้อย นอนๆฮะ สี่สิบห้า ร้อยแปดสิบ เจ็ดร้อยยี่สิบ รวยครับผม ตอนนี้เรามี สามพันหกร้อย นะครับ ซึ่งถามว่าเราจะซื้อนี้ไหม ซื้อนี้ไหมนี่ครับ ผมบอกเลยว่ายังนะ เราจะทำทุนด้วยการซื้อสตรอเบอรี่ก่อน ร้านมันปิดกี่โมงนะ ห้าโมงใช่ไหม อ่ะ ขอตกปลาก่อนละกันนะ ก่อนที่ร้านจะปิดนะ ปิดห้าโมงใช่ไหม น่าจะช่วยนะ โอเค ขอตกปลาก่อนนะครับ ทุกคนผมว่าเราขายได้แค่ สามตัวว่ะ คือมันจะไม่ทันนะ ขายไปก่อนนะฮะ เอาแบบ คือมันพรุ่งนี้แล้วไง นี่ไงบ่ายสาม นี่ไงห้าโมงแล้ว น่าจะปิดแล้วนะ หรือมันปิดหกโมงว่ะ นี่ไง ปิดแล้วนะครับ ลุง แกออกมาข้างนอกแล้วนะครับ เออ ผมอยากถึงพรุ่งนี้ไวๆแล้วนะครับ กดไม่ทันมัวแต่คุย โอเค งั้นก็ ขอตกปลาให้ energy ของเรานะครับ ให้มันหมดก่อน เนาะ โอเค ตัดไปเลยฮะ เพื่อไม่เสียเวลา เฮ้ย มาแล้ว มาแล้ว เฮ้ย เฮ้ย เป็นตัวสุดท้ายหรือเปล่า อุ้ย มีกล่อง มีกล่อง แวะไปเอากล่องก่อน โอเค เรามาปลาต่อเนี่ย เซียนฮะ เซียน เฮ้ย ปลานิ่งมาก นี่ปลาอะไรอ่ะ ปลา โอ้ ถ่าน เออ ก็ดีนะครับผม ถ่าน มาครั้งสุดท้ายละ เฮ้ย ได้อีกรอบนึง ได้อีกรอบนึง เลยได้อีกรอบหนึ่งว่ะ มาเฮ้ยมาแล้วมาแล้วมาแล้ว ขอกล้องหน่อย โอ้ยโอ้ยกดผิด มาดิมาดิมาดิ มาดิมาดิ อืมผมว่าเราต้องเปลี่ยนปลาเอ้ยเปลี่ยนเป็ดได้แล้วนะ โอเค ประมาณนี้แหละเนาะเดี๋ยวเราแบบว่า แบบว่าถ้าเกิดใช้พลังหมดเนี่ย พรุ่งนี้เราจะไม่มีแรง อ่าเที่ยวนะฮะ หรือเที่ยวกับเฮเฮเฮลี่นะฮะ มายังมายังเราเราผมจะไปนอนแล้วตอนนี้ห้าทุ่มแล้ว มาแล้วครับ ตัวสุดท้ายขอตึงๆได้ปะผมว่าไม่น่าตึงว่ะ แม่งโคตรนิ่งอ่ะ อุ้ย นี่ปลาธรรมดานะครับเป็นโฮลิ่งนะครับดาวทองด้วยนะ จากที่ผมสังเกตเนี่ยก็คือวันวันนี้เป็นวันดวงดีใช่ปะ <coughs> ก็คือมันจะมีแต่ดาวเงินนะขั้นต่ำเลยนะ หรือว่าผมดวงดีเกินนี่ไง อ้าว อุ้ย นี่มันใครวะผมลืมชื่อ เฮ้ย มาแล้วมาแล้วโอ้ยหลบครับหลบจังหวะนี้ อ่าฉันได้ยิน ฉันไม่ชอบเสียงนี้เลยนะครับ อ่า มันเป็นอะไรวะมันตัวอะไรนะ อ่าคนเนี่ย อ่าช่วยไปดูหน่อยได้ไหมใช่ปะ โอเค นี่ไง อ่าคือว่า ฉันเนี่ยขอ ขอโทษอะไรเงี้ยฉันขอโทษอ่า ฉันอ่าอะไรวะ อ่าเรื่องไงอ่ะร้อนฟุตดีทีที building อ่า ก็คือ ก็คือว่าอะไร มันก็คืออ่า do you think นะครับ there something wrong with เอ่อ with what I am doing นะครับ มันก็จะหมายความว่า คุณคิดว่ามีบางอย่างผิดปกติสิ่งที่ฉันทำหรือไม่ ใช่นะครับ ข้อหนึ่งนะมันน่าขยะแขยง สองก็คือไม่น่าเสียดายเอ่อฮะ อ่าที่อาหารต้องเสียไป ไม่ น่าเสียดายที่อาหารต้องเสียไป ใช่ มันผิดกฎหมายนั่นเป็นทรัพย์สินส่วนตัว ฮะ ขยะนี่นะเป็นทรัพย์สินส่วนตัว ทุยเมื่อกี้ อ่า อะไรนะ ขยะนี่นะเป็นทรัพย์สินส่วนตัว ผมว่าข้อนี้ไม่ ไม่ว่ะ นี่คืออะไรอ่ะ ไม่นะครับ แต่คุณควรหาทำงาน แต่ <coughs> และอะไรเนี่ย อ่า และก็หยุดค้นของอื่นหรือเปล่านะครับ น่าจะใช่นะ ผมว่าตอบนี้แหละนะ ถอนหายใจ อ่า โอเค ผมไม่อ่านนะ ขี้เกียจ เฮ้ย เดี๋ยวนะ อ๋อ ตกใจนะครับ นึกว่าไอ้เวลาเนี่ยมันจะนับนะฮะ คือ ตกใจหมดเลย แต่โอเค ไป เฮ้ย ทำอะไรยังไม่เข้านอนกันอีก ห้าทุ่มแล้ว นะผมไปทางไหนเนี่ย อ่า โอเค ไป เอาปลาไปเก็บนะครับผม แล้วก็จะ เอาของไอ้ที่ตกได้ มาเมื่อกี้ไปขายนะครับ นี่ขวดกระป๋องเอาไปขายเลยนะครับผม โอเค เดี๋ยวเราเอาของไปขายด้วยนะครับ เพื่อให้แบบว่ามีตังค์นะครับ โอเค เก็บถ่านฮะ อ่า ผมว่าเอาอะไรไปขายดีให้มันได้ตังค์อ่ะ อืม ไฟเบอร์ไหม ไฟเบอร์หาเมื่อไหร่กันนะมั้ง ก็บอกว่าช่างมันเถอะนะ เท่านี้ก็น่าจะพอแล้วแหละนะ โอเค มา let's go นะครับ สู่วันพรุ่งนี้นะครับ วันพรุ่งนี้จะเป็นงานเทศกาลไข่นั่นเองนะครับ นี่ farming level สอง นะครับ นี่ขาย อ่า อุ้ย ได้น้อยมากนะครับ ได้สี่สิบไว้ง่า แต่ใช้เวลาโตตั้งแปดวันหรือเปล่า เออ มัน มัน มันง่อยอย่างว่าแต่ว่าเก็บได้รัวๆนะ ว่าต้นถั่วไม่ค่อยเหมาะนะผมว่า เหมาะก็คือ เอ่อ โปเตโต้นี่ครับ ถึงจะ เอ่อ ว่าดีว่ะ <coughs> โปเตโต้น่าจะดีนะ นี่โอเค ทอนจดหมายเข้านะครับผม โอเค อ่า นี่เราได้คุกกี้นะครับผม เดี๋ยวนะ โอเค วันนี้วันที่สิบสามนะ เป็นวันงาน เอ้ย ไออีกาบ้า <coughs> โอเค เดี๋ยวเราจะเอาคุกกี้เนี่ยไปให้ เฮอรี่ของเรานะครับ แต่ก่อนอื่นเนี่ย มันเต็มแล้วใช่ไหม งั้นเราก็จะเก็บไว้ในตรงนี้นะครับ โอเค แล้วก็ตื่นมารดน้ำได้ดีกว่า วันนี้วันดวงดีหรือเปล่า ขอดูหน่อย นี่ดวงดีหรือเปล่านะครับ อ่า อ่าแป๊บนึงนะ ผมมองไม่เห็นหน้าจอว่ะ รู้สึกวันนี้ดวงตกมากๆเลยใช่ไหมเนี่ย เป็นแบบเนี้ย เออ วันนี้ดวงตกด้วย เอาไงดีวะ มาดวงตกวันเทศกาลเทศกาลอีกเนาะ โอเค ไม่เป็นอะไร ก็เลยเนี่ย ขอเอาน้ำมาตักก่อนนะ โอเค เดี๋ยวเรารดน้ำเสร็จ เดี๋ยวเราไปงานกันนะครับผม มา โอเค ทุกคน ก็ตอนนี้นี่ครับผม เราก็ทำฟาร์มเสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะครับ ไป ไปงานเทศกาลกันดีกว่าครับทุกคน ตอนนี้เวลาเก้าโมงยี่สิบน่าจะเปิดแล้วแหละ นี่ ว้าว นี่ไง คนขายของที่ผมอยากได้ก็คือ สตรอเบอรี่ซีดนั่นเองนะครับ โอเค ต่างๆนานาก็ไม่น่าจะมีอะไร ก็มีเป็นพวกของตกแต่งนะ ไป ซื้อไป จะซื้อมาสัก เอ่อ ยี่สิบไหม ยี่สิบ ยี่สิบ โอเคนะ อ่ะ ยี่สิบห้า แถม แถม โอเค ยี่สิบห้า พอนะครับผม เออ ว้าว ก็โห โปรนเต็มมาก เอ้ย มีลุงด้วยนะ เมื่อวานมันยังไงมั่ง มีคนเยอะแยะเลยเนี่ย ทุกคนเลยปะเนี่ย โอ้โห เฮ้ย เฮอร์รี่ของเราอยู่ไหนอะ เฮอร์รี่ เฮอร์รี่ เฮอร์รี่ไม่มาเหรอ เฮอร์รี่ เฮอร์รี่ อ๋อนี่ โอ้ อัพมาทุกคน หยิบดาบไปไหมเนี่ย โอ้ย เฮ้ย ทุกคนมันสวีทกันนะ อะไรอ่ะ อ่า ไออเล็ก ไออเล็ก ไป ทุกคน เราไปหาไข่กันดีกว่านะ ในการคุยกับคนนี้นะครับผม แล้วก็กดไปนี่ครับ ไม่นะ บอกเลยว่าผมต้องชนะนะฮะ เราเอาไปอวดเฮอร์เล่ให้ได้เลยนี่ครับ อ้าว ไม่ได้แข่งกับเฮอร์ ไม่ได้แข่งกับอาเล่ก่อ อืม ไป เราต้องไปหานะครับ ซึ่งเราจะไปไหนดี นี่ ตรงนี้ไข่เปล่า ไม่รู้ฮะ แต่ว่าเราจะเล็งข้างล่างไปก่อนนะครับ อ่า let's go ไข่ ไข่นี่หนึ่ง หนึ่งฟองนะฮะ หนึ่งฟอง อุ้ย ติดติดสองครับ สอง สอง เอ่อ เฮ้ย เฮ้ย ไข่ไปไหนหมดอ่ะ นี่นี่ เฮ้ย ไปข้างในยังไงอ่ะ มันไปไม่ได้ว่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ไงนี่ไงทางถังขยะ เรียบร้อย ตรงนี้ ตรงนี้ครับทุกคน ข้างบนนี่ไงนี่ไง นี่หกฟองครับหกฟอง เดี๋ยวตรงนี้ไปได้ครับตรงนี้มีเยอะอยู่นะ แต่ว่าเข้ามาเสียเวลานะทุกคนถ้าจะออกไปเนี่ย มีแปดเลย โอ๊ยทันไหมเนี่ยไม่ทันแล้วได้แปดฟองอ่ะ ผมจะชนะกับเขาไหมเนี่ย เธออะไรวะ มา ว้าว คุณดูไข่นั่นสิ อ่าโอเค มาประกาศ คนที่ชนะนะครับในงานในปีไข่ ในปีอะไรนะงานไข่แห่งนี้นะฮะ ก็คือ คือ อ่ามันชนะ อะไรวะ ทุกคนเออเอ้ย ผมสามารถ reset งานได้ป่าวะ ผมไม่ยอมอ่ะผมต้อง reset เออผมผมไม่ยอมผมต้อง reset งั้นผม reset เดี๋ยวไปเจอกันใหม่นะฮะ มามามาวันใหม่มาวันใหม่เอาใหม่รอบนี้ผมไม่ยอม ผมจะต้องชนะให้ได้เพราะว่าผมอยากได้หมวก เพราะว่าผมจะเป็นราชาโจรสลัดไม่ใช่แหละ มายี่ห้าเหมือนเดิมเนี่ยภาพเหมือนเดชาวูเลยนะ ไหนไหนไหนนายกนายกผมต้องชนะเว้ยรอบเนี้ย มันไม่ได้วะต้องชนะ ต้องชนะสถานเดียวเข้าใจ ไป let's go รีบกดครับรีบกดเราต้องทำเวลาครับทำเวลา กดครับกด โดนจีโดนจีโดนไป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  ไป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  ไปไปไปเด็กไป let's go มา โอ้ย ติด มันเหมือนเดิมเลยวะ โอเค เฮ้ยอาบิเกล ทำแสบนะ นี่ไงนี่ไง ตรงนี้เยอะเลยตรงนี้เยอะตรงนี้เยอะ เอาเอา ตรงนี้ตรงนี้ฮะทุกคน อุ้ยในบ้านอีกไปถึง เวรกรรม โอ้ยหมด ได้เท่าไหร่น่ะไม่ได้ดู ได้เก้าบ้างเมื่อกี้ อะไรวะเพิ่มมาหนึ่ง โธ่ เย้ชนะแล้ว โอ้ยทุกคนผมชนะละ โอเค โอเคเดได้หมวกมาแล้ว เอ้ยก็ไม่ได้ตึง เอ้ย นึกว่าจะได้ลีกรอบแล้วสิ ได้มาแค่เก้า โอเคนี่ครับ เราก็ได้หมวกมาแล้วนะฮะ ก็ใส่ไปเลยนี่ หมวกฟางนะครับผมเราไม่ทำฟาร์มแล้วนะครับ เราจะไปเป็นราชาโจรสลัดกันเลยเราเล่น โอเค เรายังไม่ได้รดน้ำเลยนะวันนี้ ขอดูสภาพอากาศพรุ่งนี้ก่อนนะครับ ขอดูหน่อยนะ ขอดูหน่อยนะ พรุ่งนี้เหมือนว่าจะไม่ใช่นี่มันดวงนี่หว่า พรุ่งนี้ อ่า อ่า ไม่ฝนตกแฮะ โอเค งั้นเดี๋ยวเรารดน้ำก่อนนะครับ ส่วนสตรอเบอรี่เดี๋ยวผมปลูก ปลูกอะไรผม เอ้ย หรือจะปลูกวันนี้ดีทุกคน เฮ้ย เหลือเวลา เหลือเวลาอยู่นะครับ เดี๋ยวเราปลูกวันนี้เลยนะครับ ชืบ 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 เฮ้ย เรายังไม่ได้อาหารน้องแมวเลย นี่ให้ตอนนี้ยังทันไหมนะ เดี๋ยวนะ เมื่อกี้เมล็ดพันธุ์มันหายไม่ใช่เหรอ ทำไมผมลดเนี่ย เออ เดี๋ยวเรา เออ เดี๋ยวเราคราฟปุ๋ยด้วยนะครับ เพื่อให้ อ่า ของที่มัน drop มาเนี่ย มีคุณภาพดาวสูงนะครับ โอเค ก็เดี๋ยวขอทดทำก่อนละกันนะ น่าจะทันวันนี้นะ โอเค มาเข้าสู่วันที่สอง ขอดูดวงแป๊บหนึ่ง ดวง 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 วิ วันนี้ดวงดีใช่ไหม ไม่รู้น่าจะดวงดีนะฮะ โอเค พรุ่งนี้นะครับ ไม่ตกอีกแล้วนะครับ ถามว่าทำไมอยากให้ตกใช่ไหม ก็คือขี้เกียจรดน้ำนั่นแหละ ผมว่าเราจะเอาตรงไหนเป็นที่ฟาร์มเดียวนะฮะ ว่าตรงนี้ ที่ฟาร์มน่าจะโอเคอยู่นะ งั้นก็ขุดไปเลยนะครับ เอ่อ โอเค เราเสร็จแล้วนะโห เสียพลังไปเยอะมากบอกเลย เก็บครับ เก็บ วันนี้เราไปตกปลาดีกว่า หาเงินนะครับ โอเค โอเค เอ้ย วันนี้วันเกิดเฮรี่นี่หว่า วันนี้วันอะไร วันอาทิตย์ปะ ใช่ปะ เออ ใช่ สวยครับ คือของขวัญมันจะได้รีไง เออ เราจะไปเอาคุกกี้ที่เราได้มา ไม่รู้ว่าได้ยังไงเหมือนกันนะครับ เอาไปให้เฮรี่ของเรานะครับ โอเค ว่าแต่อะไรเฮลี่น่าจะอยู่สนามเด็กเล่นนะ ผมว่า นี่ไงกำลังเดินไปเลย สวัสดีจ้ะเฮลี่ ให้ของขวัญ โอ้ เอ่อ it is my birthday to you I โอ้ นายจำวันเกิดฉันได้ด้วยเหรอ เอ่อ ขอบคุณ ขอบคุณนะ อะไรอย่างงี้ป่ะ อุ้ยสามดาวอ่ะทุกคน ก็แบบว่านะ ก็จะใกล้แล้วนะครับ โอ้ยใกล้ปะเนี่ย เอาเป็นว่าก็เกือบครึ่งทาง เออ ใช่เกือบครึ่งทางแล้วเหมือนกัน นะครับ เราจะเก็บตังค์ให้ครบถึงสอง เดี๋ยวก่อนนะ ผมว่านะครับ เราควรที่จะเอา pickaxe ไปด้วยนะ เออ ผมว่าเราควรที่จะ อ่า เขาเรียกอะไร มันใช้ห้า copper บ้างในการ อ่า นั้นนะฮะ การแบบ อ่า เขาเรียกไง การอัปเกรดนะ ผมว่าน่าจะใช่แหละ นี่ copper นะครับ อุ้ย เรามีสามสี่อัน โอเค ได้อยู่ โอเค ชึบ โอเค แต่เรารอมันเผาให้ครบห้านะครับ แล้วเราก็จะไปอัพ pickaxe กันนะครับผม รอครับ รอยาวๆ ตกปลาแถวนี้รอได้ไหมเนี่ย ไม่เอาดีกว่า เกือบไม่ทันเนี่ย ชึบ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 นี่สองพันสามร้อย โอเคดีนะมาทัน ไป เดี๋ยวเราจะไปอัปเกรด pickaxe ของเรากันดีกว่า นะครับผม ก็ไม่รู้ว่ามันต้องใช้เวลานานเท่าไหร่นะครับ ถึงอัปเกรดได้นะครับ ไม่แน่ก็อาจจะ part หน้านะ แล้วผมว่าได้ part หน้าแน่นอนนะ มันน่าจะอัปเกรดสองวัน ถ้าจำไม่ผิดนะ เออ ผมว่าน่าจะได้ part หน้าว่ะ เออ พูดไม่ ไม่ได้เพราะว่าคือ part นี้มันไม่ มันไม่ mission complete เนี่ย ไม่เป็นไร เออ ไม่เป็นไร หรือเปล่า ถูกไหมเนี่ย ผิดนี่หว่า เอ้ย ร้านปิดยังวะ โอ้ ปิดแล้ว โอเค ก็ โอเค part นี้ไม่น่าได้ ก็สำหรับ part นี้นะครับ ต้องจบไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับผม เพราะว่าอะไร เพราะว่ามันก็ เอ่อ เวลามันก็เยอะพอสมควรแล้วนี่ครับ ก็คลิปนี้นี่ครับ บ๊ายบายเนี่ยผมบ๊ายบายไปละ